สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 เดือน 10 กันแล้วนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ ช่วง 9:16 ถึง 11:16 ก็เข้ามาดูในเคสจับกันเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ มาที่เคสจับระดับต่ำ มาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเคสจับระดับสูงเลยนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย